อู้ เสียดายจังอยากไปเลียพื้นเลยอ่ะ ไม่ระวัง โทษทีโทษที ไม่ระวังอ่ะ จะ ไม่น่าเขย่าเลยน่าจะเอาช้อนคนตั้งนานแล้วอ่ะ อืมอร่อยมาก อืมแซ่บ แต่ว่า อันเนี้ยยังไม่ละลาย เราจะกินอันนี้ วันเว้นวัน แต่ว่าอันเนี้ยไอตัวนี้จะกินอันนี้ก็คืนนี้กินอันนี้ หนูก็จะไม่กินอันนี้ อันนี้ วันไหนที่กินหนักๆกินของไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยหนูก็จะส่งอันนี้กิน จะส่งอันนี้กิน อันนี้อ่าดีท็อกลำไส้ล้างไขมัน เหลือกี่ซอง เหลือสามซอง นี่ข้างในมีสิบซองสิบหนึ่งซองมีสิบเจ็ดมิลลิกรัมเพื่อนๆมันเยอะมากเลยนะดูดิเท่านี้เลยนะ แล้วถุงใหญ่มากดูดิซองใหญ่มาก ซองใหญ่จริงๆนี่ช่วยดีท็อกลำไส้ ส่วนอันนี้ เดซิล่าอันนี้จะช่วยเรื่องภายในผู้หญิงผู้ชายก็ได้ กล่องนี้มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ มันไม่มีข้างในนี่ ทำไมกล่องมันยังสวยมากเลยกล่องทำสวยแน่นหนาข้างในมีสามสิบเม็ดนะคะสองสี่หกแปดสิบข้างในมีสามสิบเม็ดนะคะมีสามแผง นี่ค่ะช่วยเรื่องอะไรบ้างอ่ะ นี่ทำมาจากอะไรบ้าง นี่นะคะนี่นะคะมีหมายเลขอย.นะคะอิสลามก็ทำได้นะคะ นี่นะคะ สามสิบแคปซูลนะคะสิบแปดมิลลิกรัม จึ๊บเดซิล่าค่ะเดซิล่าช่วยเรื่องของผู้หญิงเรื่องผู้ชายผู้ชายก็ช่วยได้ผู้ชายที่ชอบฉี่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายที่เป็นต่อมลูกหมากอันเนี้ย ส่วนอันนี้ก็เอลูโซเอลูโซเหลือกล่องเดียวนี่ไว้กินเอง เดี๋ยวค่อยสั่ง อันนี้ ใหญ่มากนี่ค่ะใหญ่มากเม็ดใหญ่มาก วันนี้กินไปแล้วอันนี้หนึ่งเม็ดก่อนนอนอันนี้หนึ่งเม็ดก่อนนอนกินคู่กันอันนี้จะช่วยไปล้างไขมันไขมันเดียวเหลือแต่ไขมันดีอะไรอย่างเงี้ยจึ้งจึ้งจึ้งอุ้ย มันหกไปถึงตรงนี้เลยเหรอ โทษทีโทษที กลิ่นหอมมากเลย นี่ค่ะมีอะไรนะ น้ำมันงาขี้ม่อนน้ำมันงาน้ำมันน้ำมันรำข้าวน้ำมันกระเทียมน้ำมันงาดำห้าชนิดอยู่ในนี้นะคะ อันนี้จะช่วยบำรุงเล็บเรื่องผมเรื่องเล็บพวกนี้ค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนคนทำเล็บ หนูเป็นคนที่ทำเล็บบ่อยมากแล้วก็ติดเล็บปลอมเดี๋ยวก็ทำเล็บเองเนี่ยเอ่ออันนี้จะเป็นผิวจริงๆเลยนะคะอันนี้ผิวจริงๆเลยอันนี้เล็บจริงๆเลยเห็นไหมเมื่อก่อนหนูจะเป็นคนเล็บแห้งมาก เล็บแห้งมากแล้วก็มือมือไม่สวยมือแห้งมากแต่ตอนนี้สวยตอนนี้ไม่ ตอนนี้มันไม่แห้งเพื่อนๆทุกคนลองสังเกตดูดีๆถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงอ่ะ ขอบนิ้วพวกนี้มันจะเหลืองๆแล้วมันจะแห้งๆแปลว่าเราไม่ดูแลตัวเองร่างกายเรากำลังขาดวิตามินนะคะแล้วหนูก็กินตัวนี้ตัวนี้หนูจะกินตอนเช้าหลังอาหารตอนเช้าค่ะเพราะว่าร่างกายเราปะทะกับแสงแดดใช่ไหมเราก็ใช้ตัวนี้ อันนี้เหลือกี่เม็ด ว้ายเหลือหนึ่งเม็ดจ้า นี่ค่ะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้เปตาซีกูตาสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วก็ต้องการผิวสวยเล็บไม่สวยอะไรพวกนี้แล้วก็ หน้าเป็นริ้วรอยหน้าฝ้าอะไรเงี้ยกินสามตัวนี้เลยค่ะสามตัว ส่วนตัวนี้น่าจะเกี่ยวกับพวกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แต่แต่หนูก็อยากลองเวลาเราขายอะไรอ่ะเราก็ต้องต้องลองกินดูก่อนลองใช้ดูก่อนว่ามันโอเคไหมอย่างนี้เอ่อที่หนูกินแต่ที่หนูกินไอไอตัวนี้ หนูจะเป็นอะไรนะ ข้อเข่าข้อเข่าหนูจะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กหนูก็ไปซื้อน้ำมันปลามาน้ำมันตับปลามากินเดี๋ยวให้ดูนะเพื่อนๆ ให้ดูนะ หนูไปซื้อไอ้ไอ้นี่มากินห้าหกกล่องนี่นี่ยังไม่ได้แกะเลยแต่ว่าหนูไม่กล้ากินกินเพราะว่ามันหมดอายุเขาส่งมาหนูสั่งมันใน Shopee จ้ะมันหมดอายุอ่ะจ้ะมันหมดอายุมันหมดอายุก็เลยไม่กล้ากินเสียเงินไหมจ๊ะเสียเงินไหม ตอนนี้ก็อันนี้ก็ไม่ต้องการแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องการไอ้ผิวขาวผิวคือก็ไม่ต้องการกูตงกูต้าก็ไม่เอาแล้วอุ้ยขอโทษกินอันนี้ ผสมอันนี้ คืนหนึ่งแล้วก็พออีกคืนหนึ่งมากินตัวนี้ถ้าเรากินพวกหมูกระทงหมูกระทะหรือว่าอาหารมันๆแบบว่ากลัว เวลาเราไปกินย่างมากๆหรือมันมากๆพวกนี้เรากลัวว่าเราจะเป็นมะเร็งลำไส้ลำไส้อะไรเงี้ยเราก็ต้องการดีท็อกให้มันออกตอนเช้าอย่างเงี้ยเราก็ล้างด้วยตัวนี้ อันนี้หนูจะเว้นกันนะนี้คืนนี้อันนี้พรุ่งนี้อะไรเงี้ยจ้ะแต่อันนี้กินทุกวันตอนเช้าส่วนอันนี้ก็อันนี้กับอันนี้ก่อนนอนจบแค่นี้ชีวิตจบเราดูแลตัวเองแค่นี้จบจริงๆเราแต่อันนี้อันนี้เอ่อเกี่ยวกับเรื่องผิวเหมือนกันอันนี้ซื้อมาในวัตสันนะคะอันนี้ซื้อมาในวัตสัน ยี่ห้อของเขาอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะทุกอย่างไม่ได้ค่าโฆษณา พวกนี้ ผิวเลยคอลลาเจน อันนี้ข้างในมีกี่กล่องไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ อ่าของชาเน่ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ซื้อมานานแล้วก็ก็หนูจะชงกินกับน้ำเปล่าสองสามวันกินทีสองสามวันกินทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็แบบคอลลาเจนนะคอลลาเจนเดี๋ยว มันจะละลายยากนิดนึงไออันเนี้ย อันนี้ละลายยากนิดนึง อืม